ครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The SaM ET News ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าวันนี้นะฮะเราได้รับเกียรตินะครับมาอยู่ที่ จังหวัดนนทบุรีนะครับที่มีการฉีดวัคซีนต้านโควิดกันครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรวมกันครับ คุณผู้ชมนะต้องบอกว่าสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่บริการให้ประชาชนออกมาฉีดวัคซีนต้านโควิดกันครับแต่มากกว่านั้นนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับมีบริการให้ประชาชนนะครับที่ฉีดวัคซีนต้านโควิดครั้งนี้ได้รับฟังเพลงด้วยนะครับต้องบอกว่าเป็นสถานที่แห่งเดียวนะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับที่ให้บริการประชาชนในการฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็มีการฟังเพลงนะครับจากเจ้าหน้าที่จิตอาสาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
สวัสดี
ถามความรู้สึกก่อนมารอนานไหมครับที่นี่
ที่นี่อ่ะรอไม่นานอ่ะ
ครับ
รอไม่นานแต่เพียงแต่ว่า คนมันเยอะอ่ะ
ครับ
มันเป็นหมื่นมั้ง
ครับ
ได้เป็นหมื่น
ครับทีนี้เราพอฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยเรามีอาการเอฟเฟกต์หรือว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ทีแรกกลัวนะเพราะเราแพ้ยาแต่หมอเขาก็บอกว่ามันไม่เป็นไร
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้พอเราฉีดก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าเราปกติ
ครับ
เราไม่มีโรคไม่มีอะไรด้วยไง
อ๋อ ครับ
เราก็ทีแรกก็เสียว
ครับ
ถามว่าเสียวไหมเสียว
ครับ
เออแต่ก็ควรมาฉีดนะครับผมว่าพูดนะ
ครับ ได้ครับ
เพราะว่าการทำงานก็ต้องใช้นะ
ใช่ครับ
ตัวเราลูกค้า ที่เขา มาติดต่องานกับเราเนี่ยก็ต้องการความปลอดภัยเหมือนกัน
ครับ ใช่ ครับ ครับ คุณผู้ชมฮะวันนี้นะฮะหนูอาได้รับเกียรตินะครับมาอยู่กับเจ้าหน้าที่อสมนะครับที่จังหวัดนนทบุรีคุณป๋าสุชาติของเรานะครับป๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อยากสอบถามในเรื่องของการให้บริการของพี่น้องประชาชนตรงนี้เรามีความรู้สึกยังไงครับ
ครับก็ ภูมิใจฮะภูมิใจที่ได้มาช่วย
ครับ ครับ
ครับผม
แล้วเราเจออุปสรรคปัญหาอะไรไหมฮะ
โอ้ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆฮะมันก็ไม่แก้ไขได้
ครับ
อ่า
ได้ครับทีนี้สุดท้ายอยากให้คุณสุชาติเนี่ยเรียนเชิญพี่น้องชาวนนทบุรีแล้วก็พี่น้องทั้งประเทศเลยเนี่ยมาฉีดวัคซีนต้านโควิดตรงนี้กันครับ
ก็ ครับ ก็อยากให้ทุกๆคนนะฮะได้มาฉีดวัคซีนเพราะว่ายังไงเข็มแรกก็ช่วยให้เรา ป้องกันโรคได้ ก็ เกิน 50% แล้ว ก็อยากให้ทุกคนได้ฉีดนะฮะ
ได้ขอบคุณป๋ามากครับ
ครับผม
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมต้องบอกว่า ประชาชนที่จังหวัดนนทบุรีนะครับให้การตอบรับในการฉีดวัคซีนต้านโควิดครั้งนี้กันมากเลยนะครับเราเรียนเชิญนะครับให้ประชาชนออกมาฉีดวัคซีนต้านโควิดกันครั้งนี้ครับเราเชื่อว่าประเทศไทยกลับมาแน่นอนครับ